ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาแกล้งครูกันนะครับ
<laughs>
อ้าวครูเชิญ
This will always be my favorite show.
นั่งดูทีวีไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาแมงมุมมาให้ดู เริ่มทำภารกิจได้ครับ ไปเลย ก่อนอื่นต้องหาแมงมุมให้เจอก่อน อืม สมุด นี่คือสมุดครู ก่อนอื่นเราต้องหาแมงมุมก่อน ไม่รู้แมงมุมครูไปซ่อนไว้ไหนนะ เราต้องเปิดตู้ดูก่อน เดินหาก่อน เดินหาก่อน ในตู้หน่อยสิ มีไหม อืม ไม่มี ไป ลองไปห้องอื่นดู มี มีเค้กด้วย แว่นตา แว่นตา ใส่ได้ไหมแว่นตา ไม่ได้นี่ว่า ไม่เป็นไร ไป ไป ไปห้องอื่นดีกว่า อืม จริง ห้องนี้ล่ะ ลองดูหน่อย อ้าว เจอหนังสือ เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว ไปไป วิ่ง วิ่ง
I will hang you by your tail, you rat!
โอ้ย วิ่ง ไม่ทันโดนจับจนได้ เดิน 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 ลองไปดูชั้นสองหน่อยสิ หรือว่ามัน มันอยู่ชั้นสอง อ่ะ ไปดูตรงนี้ก่อน มีอุปกรณ์อะไรบ้างไง ครีม ไป ไม่รู้เรื่องเลย ไป ไม่มี ไม่เกี่ยวกับแมงมุม
What should I wear to the masquerade party?
ขึ้นมาได้สิ ไป
Of course, <laughs> I can look good in everything.
บุก บุก ดูห้องนี้สิ นี่ไงแมงมุม นี่เราต้องทำไง เปิดได้ไหม อ่ะ หาวิธีก่อน นี่ไง เจอแมงมุมแล้ว อ่า เปิดแมงมุมมา อ่า จับแมงมุมไปเลย อุ้ย อุ้ย โดนพิษ โอ้ย ตายเลย โอเค เริ่มไป ตอนนี้เราเจอแมงมุมแล้ว อ่า นี่เราต้องเอาแมงมุมมายัดใส่หนังสือเล่มนี้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราต้องเปิดประตูไปเรื่อยๆก่อน เพื่อหนีครู แล้วเราจะขึ้นไปชั้นสอง อืม หรือว่าเอาสมุดไป ไปจับแมงมุมนะ แต่มันบอกให้หาแมงมุมนะ อ่ะลองถือสมุดไปก่อนดีกว่า
Wow, I'm really beautiful.
โอเค วิ่งไปเลย มีไหมทางนี้ มีอะไรไหม มีอะไรที่ใช้จับแมงมุมได้ไหม ไปเลย ไปเลย ตอนนี้ครูไม่อยู่แล้ว ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วครู แต่ต้องระวังหน่อยนะเรา อยู่ห้องไหนวะ ห้องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปอีกห้อง นี่มันห้องน้ำ ไปอีกห้องสิ อ่ะ กลับมาที่เดิมแล้ววะ อันนี้มันห้องดนตรีนี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ห้องนี้ก็ไม่ใช่ เฮ้ย สงสัยจะหลงห้องละ ห้องนี้ไหม ไม่ใช่ อืม เอาไว้ไหนวะ หลงห้องละ อ้าว ตรงไปดู เผื่อในห้องนี้ ห้องนี้ก็ไม่มี อ่า นี่มันห้องออกกำลังกาย ไม่น่าจะมีแมงมุมมั้ง อ้าว กลับมาที่เดิมอีกแล้ว นี่ไง อยู่นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันใช่เหรอที่จะเอาสมุดเอาหนังสือมาใส่แมงมุมเนี่ย เฮ้ย แต่ว่ามี มีกาว กาวหรืออะไรวะ กาวหรือสีนี่ จับกาวไม่ได้ อ่ะ หรือว่าเอากาวบีบใส่มันนะ นี่ไงแมงมุม โยนใส่มันเลย เออ ไม่น่าจะใช่นะ โยนใส่มัน ครูอยู่ข้างล่างเว้ย ต้องระวัง ต้องระวัง เฮ้ย นี่มันกับดักนี่หว่า ต้องระวังซะแล้ว ไป ไป ไปห้องอื่น ไป เปลี่ยนห้องหน่อย เปลี่ยนห้องหน่อย เราต้องไปหาอะไรที่มาจับแมงมุมให้ได้ ถ้าเราจับแล้วมันจะโดนพิษเลย เปิดตู้
I will
เอ้ย โดนกูจับแล้ว อืม ไม่น่าเลย อ่ะ เริ่มใหม่ เรารู้แล้วว่าแมงมุมอยู่ชั้นสอง ตอนนี้ต้องหา หาอะไรสักอย่างที่ไปจับแมงมุมมาให้ได้ ลองดูห้องนี้หน่อย มีไหม ไม่มีนะ ไม่น่าจะมี เดินไปเรื่อยๆ โอเค ห้องนี้ก็ไม่มี ไป ดูห้องอื่นหน่อย อันนี้มันห้องดนตรีเนี่ย ไม่มี อ่ะ ดูห้องนี้หน่อย ห้องนี้หน่อย นี่ไงถุงมือ นี่แหละ เราต้องเอาถุงมือนี่แหละไปจับมัน โอเค ได้ถุงมือไปแล้ว ไปเลย ต้องไปจับแมงมุมละ แมงมุมอยู่ห้องไหนวะ หาหาหาก่อน หาก่อน อ้าว อยู่นี่ไง แมงมุมเรา ทีนี้ใส่ถุงมือละ ไม่กลัวมันละ จับได้เลย อ่ะ ต่อไปเราเอาแมงมุมไปยัดใส่หนังสือของครูจอมโหดเราหน่อย ลงบันไดเบาๆ ลงบันไดเบาๆ นี่ไง มาเจอตรงที่หนังสืออยู่แล้ว อ้าว ยัดใส่หนังสือเลย
Oh boy, I just can't wait to see how that novel ends.
ปึ๊บ เอ้าทำไม กระเด็นหนีวะ อ่ะ ไม่รู้แหละ เดี๋ยวรอดูผลงานก่อน ผลงานจะเป็นยังไง อ่ะ ปิดหน้าต่างไว้ อ่า ครูเดินมาแล้ว เดินมาแล้ว รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง หรือว่าเราจะหนีก่อน เดี๋ยวต้องรอดูก่อน รอดูก่อน
Is that all you have, loser?
อ้าวครูมานั่งคนละห้องกันนี่หว่า เราวางผิดที่ อ้าว ไปใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่อีกละ ไม่เป็นไร แต่เรารู้วิธี เอาแมงมุมมายังไงละ ไป ขึ้นชั้นสองไปเลย อ๋อ ออกกำลังกายสบายเลยนะครู เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน ไปเลยทีนี้ เรารู้แล้วว่าเราจะไปวางไว้ที่ห้องไหน เอื้อ โอ้โห โดดบันได เจ็บขาเลย อ่า ตรงนี้ไม่ใช่นะ ต้องไปอีกห้องหนึ่ง ห้องนั้นจะมีเค้กอยู่ นี่ไง ตรงนี้แหละ เปิดสมุด
Oh boy,
ระวางลง ไป
I just can't wait to see how that novel ends.
วางเสร็จก็เพ่นสิเรารออะไร เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนครูไล่ อ้าว เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว คุณครู เดี๋ยวรอชมผลงานนะ ปิดหน้าต่างนะ ปิดหน้าต่างหน่อย เอางานเราต้องเนียบ อ้าว ทำไมปิดไม่ได้ ปิด อ้าว ปิดตัวเองอีก เปิดไป เคลียร์ออกไป อ้าว เดินมาแล้ว มาแล้ว เป็นไง เปิดมา เจอแมงมุม
What on earth is that on my face?
เฮ้ย จับหน้าด้วย
Oh, get it off me!
เฮ้ย เฮ้ยไม่ออก ไม่ออก ไม่ ออกเออ
Get it off now!
เป็นไง เป็นไง ถือว่าภารกิจผ่านเรียบร้อยนะครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย